เย เจตนังอุปกปติจิตังปจิตังโลหังขีปเมวะสเมสันตุสเมอันตรายโย สุขิโลธรรมา วันทันโน วา
เอาด้วยครับเด้อ
สวัสดีครับเจ้าของร้านคุณอิ๋วคุณอิ๋วคุณแอ๋ว
อาหารนะครับ ก็ขอให้พี่น้องออกมาเอา
คุณอิ๋วนั่นนี่เนาะ
กินอิ่มอย่าง
ค่ะ
เอา
เดียวนะครับ
ยกร้านมาจากไสนี่ครับ
เพิ่นแจกที่
อันนี้เป็น ยกร้านมาจากของลูกสาวค่ะลูกสาวน้องสาวลูกสาวน้องนางสาวนภัสสรภู
ครับ
โดนปีเพิ่นจังมาบ้านเทียหนึงนะครับเพิ่นก็เลย
ประดิษฐ์นะคะ เพิ่นออกใจลงท่านมาค่ะ
มายกลงท่านมาจากกันตังหรือยิ่งข่าวว่าแม่นบ่
ยกลงท่านมาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่แม่นบ่ตัวนี้
ที่น้ำใจแจกพี่แจกน้อง
ค่ะค่ะ
กันตังกับเชียงใหม่ภาค
นะครับ
ค่ะ
ใต้กับภาคเหนือปะทะ
ก็ขอให้พี่น้องมาเอา
ค่ะก็เลย
กัน
นะครับ
มาสมทบร่วมญาติพี่น้อง
ครับสำหรับผู้มาแข่งกันนะครับให้ไปสักวัน
ศรัทธาบ้านโคกใสสุผู้สุคนคือกันนะคะให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
สันเข่าอยู่นะครับ
พี่น้องค่ะพี่น้องบ้านโคกใส
เอาไว้สักวันไปตั้งไว้
ครับ
เป็น กรรมเป็นไอ้เอียงก็เจ้าภาพร่วมค่ะร่วมบุญ
เพิ่นไปสันเข่า
เจ้าภาพร่วม
อนุโมทนาสาธุน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
อยู่ รออีกข้าวหนึ่ง
ที่จริงแล้ว
ไปกินน้ำกินท่าก่อนพุ่น
มาธุระมางานบวชเป็นบ่
มางานบวชในของพ่อใหญ่รอง
งานบวช พระเจ้าเรื่องเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดโรงทานอยู่นี่มาคุณอิ๋ว
จ้ะ ก็เลย มา ตั้งใจตั้งออกใจออกลงท่านค่ะ
โอ้คอยลังๆเรื่อยๆนะคุณ
บ่รับน้ำ
ค่ะขอบคุณ
อิ๋วเด้อ
ก่อนบ่
ค่ะ
ครับครับ
รวยๆมันกันทุกคนนะคะ
ลำๆเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
อายุยันอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดี ครับครับขอบคุณหลายๆครับครับผม
ค่ะ ค่ะ มีหยังก็เอิ้นได้นะคะเด้อ
ครับผม
ผู้เคียนกันก็อีกจะข้าวหนึงนะครับเพิ่นไป สันเข่าอยู่ หลังจากสันเข่าเสร็จก็คงจะ
ผ่านไปแล้วหมอนึงมาเนี่ย
มารับอีกเทื่อนึงนะครับ
ผ่านไปแล้วสามหมอจ้า
โอ้สามหมอแล้วมาผ่านไปเลยว้าเรื่องธรรมดาตัวนี้
ตอนนี้พี่น้องดื่มน้ำนะครับ ดื่มไปเรื่อยๆสักก่อน
พี่เอามาเอง
อันนี้ได้กินอิ่มยังนี่
ให้มันเศร้าเมื่อยสักก่อน
น้องบ่กินอันนี้มันเผ็ด
มันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ดกินบ่ได้พะนะ
โอ้ เอาเส้นเปล่าได้บ่ลูก ขอเส้นเปล่าไป
มันเผ็ดบ่ลูกอ่ะ เอาอันป่านนั่นล่ะ
ปากบางแล้ว
เอาเฉพาะแตะๆของเด็กน้อยเลย
บ่ต้องอายนะครับบ่ต้องอาย
นี่คือบรรยากาศ
ผู้ใดขอมากอะ ขอมาแบบ
ร้านคุณ
จังหวัดไป
กันเองนะครับบ่ต้องอายกัน
อิ๋วกับคุณเอ๋ว คุณอิ๋ว
ขอน้ำก็กิน
ยกร้าน
กรรมการก็เอาแล้ว
สบาย
ลูกสาว
ค่ะ
มาจากภาคเหนือ
กรรมการท่านใดอยากไปเอาเลย
คุณเอ๋วยก
ของ
ร้านย่ำมาจาก
พี่ แจกพี่
ภาคใต้มาจากกันตังครับ มา เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเป็นไหน มีความรู้สึกจังไดอันคุณสวัสดิ์เพิ่นมีโรงทานอยู่นี่ให้เฮาได้อยู่
ดีใจครับรู้สึกว่าดีใจที่มีพี่น้อง
เอาออกจากนี่ก็ได้เอา ครับเอาตัวนั้นเลยเพราะเสียง
<laughs> เอาไก่
เป็นไหน
ดีใจครับดีใจที่มีพี่น้องมาแจกของนะครับกับน้ำเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะครับ
อาหารการกินเนาะ
อาหารการกินไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อว่าบ่
มีอย่างแน่มีอย่างแน่เพิ่นมาเฮ็ดมาจัดโรงทานมื้อนี้
มีวุ้นเส้นแล้วก็เครื่องดื่มเป็นน้ำอารมณ์นะครับ
ครับ
หลายๆอย่างนะครับ
เพิ่นมาเฮ็ดยำแล้วก็มีน้ำอัดลมมีผลไม้เนาะแจก
ครับ
ผู้ใดต้องการผู้ใดอยากได้ผู้ใด
ผู้ใดต้องการผู้ใดอยากได้อยากกินนะครับ
เขาไปหยิบ เขาไปหยิบเลยเด้อ
เอาไปหยิบเอาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ไปหยิบเลยเพราะว่าเพิ่นบริการไว้แล้วเนาะ
นะครับบริการกัน
ครับครับครับ
ย่างกันเองนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆคุณสวัสดิ์ครับครับผม
ครับผม
เฮ้ยแอนเจ้าไปเอาโต๊ะมายักสี่หาโต๊ะนะ
พี่ๆน้องๆยก ขั้วมาจาก
ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับอยากน้ำนะครับ
คุณอิ๋ว คุณแอวนั่นยกขั้วมาจาก
อยากอาหาร
ภาคใต้จากกันตัง
กินให้อิ่มให้เต็มไปเลยนะครับ
มาทำ เฮ็ดยำ
ก็ขอให้แวะมาหยิบเอา
แจกพี่แจกน้อง คุณอิ๋วน่ะยก
สำหรับลูกหลานนะครับโดนๆทีก็จังได้มาเที่ยนึง
ร้าน ลูกสาว มาจากภาคเหนือ
ก็เลยคิดอยาก
เป็นไดภาคใต้กับภาคเหนือปะทะกัน
โอ้
เป็นไง
แจกของ
ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน
ดีใจเป็นไงความรู้สึกของคุณพ่อเป็นไง
ให้พี่ให้น้องจักอย่างหนึ่ง
ภูมิใจน้ำลูกน้ำหลานที่มาซอยบ้านเกิดบ้านนี่ครับ
เริ่ม โรงทานนะครับถึงมา
เป็นบุญเป็นหยังมาซอยพี่ซอยน้องเฮา
ซอยพี่ซอยน้อง ให้ได้อยู่ได้กินอิ่มกินเต็มเนาะพ่อเนาะ
พี่น้องเฮาพอได้อยู่ได้กินครับ
ครับ มีความยินดี
ลูกหลานก็จักไปใส่เหมือนขันยามมันมีหยังอยู่ยังกินก็ได้
แล้ววันนี้ให้ คำอวยพรดูว่าหลานที่เขามาเฮ็ด
ให้ลูกหลาน
เขาเจ้ามาเฮ็ด
ร่ำร่ำรวยรวยมีความสุขความเจริญลูกหลานซุ่มมาเฮ็ดมานี่เฮ็ดโรงทานก็ได้
ครับ
ครับสำหรับผู้เอาน้ำแล้วนะครับก็
ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน10 ล้าน20 ล้านหมดละ
ครับ
มันกินดูบ่คือ
แต่
เอาย่ำน้ำเด้อพี่น้อง
ว่าได้เอาผ้าดัง
ผู้เว้าก็อยากได้คือกันมันกินโด
คู่กัน
อันนี้เป็นคำอวยพรจากคุณพ่อสุดใจเนาะ
หรือพี่น้องเสียเอาเมื่อกินเฮี้ยนนะครับ ผู้ละจอกสองจอก
ครับ
ครับครับให้ลูกให้หลาน
นั่นเช่นได้
อย่าลืม
เอาไปใช้ก็ได้นะครับ
ติดตามเด้อ ติดตามเพจของเฮา
ขอแต่พี่น้องมาเอาไป
ปุโรหิตพิชิตใจแล้วก็สุทิน ชาแนล
ครับ
ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับ
วะอภิวาทนาสีลิสานิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อเนี่ยคณะกรรมการเอาอีกชุดหนึ่งว่านี่อาตมาจะเทศสังเขาได้แม่มาถวายก่อนว่ามันถึงเวลา เอานั่นแหละชุดเดียวจะมายุ่งชุดเดียว บานนี้ก็พักไว้ก่อนเรื่องเอา
เอามาให้เขา
มาถวายแต่ว่าก่อนเอา
เขาดูอะไร
อันนี้จะได้ไปสันเขาได้บัตรรับพรวันนี้ดาวเศร้าสวัสดิ์พักผ่อน นี่ยังหนูทอยนะ คนเดียวแดงเอาอันนี้เป็นชุดสองเอารับพร ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตเทนังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขีปเมวะสเมชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโช ติราโส ยถา สัมพี ติโย มิวันสันตุสัพพะโล หัว วินาศตุมะเยมภวันวันตรายโยสุขีเทียงกายุโกภวะอภิวะนานาเทียเลียจาเนียจังบุญดาปัจจายโน
อย่าท่ายไหลแม่ค่ะยังบ่งาม
จัต
แม่ค่ะ
ตารโอธรรม
อันนี้เฮา
วันทันติ
จัดโรงทานบ่เนี่ย
อายุวันโน
จัดลงท่านจ้า
โรงทานมาจากไสอันนี้
สุขัง
ลงท่านมาจากปากใต้จ้า
ภา ลาสาธุอยู่ดีมีแรง
มาจากกันตังจ้า
กัน
เจริญรุ่งเรือง
มาเฮ็ดโรงทานโอ้คือมาไกล
แมน
ความเจ็บบ่
แท้
มาไก่
ได้ความไข้บ่มีขอมี
เกิดอยู่นี่จ้า
คนบ้านเกิดอยู่นี่แม่นบ่
ความสุขความเจริญพุ่นพงเด้อใหญ่เด้อเด้อ
แมน
กลับมาเอาบุญเอาทานอยู่บ้านก็ได้เฮ็ด
เด้อ ให้เจ้าแจ้งเจ้าหงก็คือแจ้งนีอ่อน
แมนจ้า
นอนหลับให้เจะได้เงินหมื่นนอนตื่น
ทำบุญ ทำบุญนำเขาเจ้าเด้อ
จ้า
ก็ให้ได้เงินแสนแสนไปได้
ให้ร่ำรวยๆเด้อ
จ้าสาธุ
แก้วมณีโชติ
ของร้าน
โทษให้อย่ามาพาน
ฮะ
ให้อย่ามาพา
เจ้าของร้านซื้อแอล
โทษทาส่วนนี้ก็นำอยู
กับซื้อ่อุ้ย
โคนทุกค
เอาเลยเอาเลยเลย
น โอ
อย่าเงือกไหล
ได้เลย
เอาเนี่ยเอาเลย
น
อันนี้
ลูกคนละอัน
สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อบาด
ก็กินได้เอาถ้วยมาหยิบใส่
ละอันลูก
นี้ก็สิไปฉันเข่าสักวัน
เอาเลยลูก
ครับขอย้ำนะครับ ถ้าผู้ใดอยากดื่มน้ำ อยากกินอาหารนะครับ
หยิบเลยหยิบเลยจ้าหยิบเลย นี่นาง มาหยิบไปตัง
ขอให้แวะมาเอาด้วยครับเด้อ
ได้เลยเอาเลยลูก
ร้านยูแอลนะครับพร้อมแล้วนะครับ
เจ้าปะ เจ้าอีบ่
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยาก
เฮ้ย นี่บ่ คือบ่กิน
วุ้นเส้นนะ
อันไหนกินเนี่ย
ก็ขอให้แวะมาเอานะครับเด้อ
เป็นหยัง ฮะ
อยู่ในบ้านในเฮือนนะครับ
ซื้อวางไหนซื้อวางไหนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวกินอยู่ไหม
ถ้าได้ยินเสียงผมเนาะ ก็ขอให้ออกมารับ
ฮะ บ่หูจัก
เมลอน
แค่รถ
เมลอน
แล้วก็
เมลอน
เมลอน
ขอให้ออกมารับของนะครับ
มาจะใส่มาไว้เมลอน
เป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นอาห
โรงงาน
กระบอกกันนะครับ
กันหน่อยมาท่านเขาจะต้นอยู่เบิดแล้ววันนี้แม่
เดี๋ยว คันเฮ็ดแซ่บแล้วก็สิใกล้ยุ่นละเอาแม่นหยัง
ครับท่านใดนะครับ
โอ้ยเอาไปเลย
กระหายน้ำนะครับ ก็ให้แวะมาเอา
แม่เจ้านั่น
พร้อมแจก
ไปเบิ้งลูก
อย่าหันหน้านี้ไหมล่ะหันมาใส่กล้องนะ เอาตักคำยังไงก็ได้เป็นไงแซ่บบ่
รับแล้วกินได้เลยนะครับ กินแบบสบายๆนะครับ
แซ่บบ่
กินเท่านั้น
ไม่ต้องเกรงใจ ให้แวะมาเอาเลย
อันนี้เป็น ร้าน
แซ่บบ่
ย่ำมาจากกันตัง
กันตัง
กันตังเลยนี่
เออ
คุณอิ๋วย
กันมันบ่แซ่บระวังไว้ซิมคำนี้ให้คักก่อนจังสิตัดสินใจให้เพื่อนได้
กร้านมาจากกันตัง ครับครับครับ ครับครับเอาเต็มที่เลย
แม่นตัว จัดไป ตัดสินใจไปเลย
เป็นยังไง
เป็นจังได
สุดยอดปะสุดยอดสุดยอด โอ้พี่แน่นอนครับ เอา
ครับบางท่านก็อาจจะถือสัมภาษณ์นะครับ
อยากได้หยังบอกเขาได้ เพิ่นกำลังตักอยู่เดียว
ได้รับอาหารให้สัมภาษณ์
กินน้ำน้ำเด้อมันจะแก้นเขาไปไหนคุณแม่ อันไหนแน่เนี่ยมันหยังนี่มันหยังนี่
บักแตงไทย
บอกแตงไทยอันนั้น
จ้า
อัน
ย่ำมาจากกันตัง
ย่ำ
ก็ได้
จากกันดังร้านคุณอิ๋ว
จ้า
ครับครับครับ
ร้านคุณอิ๋วคุณแอ๋ว
คุณอิ๋วคุณเดียว
จ้าจ้า
มาบริการมื้อนี่ติ
จ้า
เอาน้ำไปตั้งแต่ไหนก่อน
ตังวานัง อันวามปานังสุรวินิ
ครับก็จะเริ่มเดินผู้อยู่ในบ้านในเงี้ยนะครับ
รถ เดี๋ยวใหญ่รถก่อน